สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับอเล็กกินแซ่บค่ะ วันนี้ขอนำเสนอเมนูเด็กอ้วนอีกหนึ่งเมนู ขนมหวานนะคะ บานอฟฟี่ทุกคนเล็กไปได้มา อืม กล้วยด้วยกล้วยเป็นชิ้นๆเลยนะเจ้านี้ เขาบอกอร่อยก็เลยลอง แล้วก็อันนี้ได้มา ของวันวันนั้นนะคะทาร์ต มะพร้าวอ่อนจ้า แต่อันนี้เขาเป็นแพ็กเกจแบบว่ากินแบบ เนี่ยแกะทานได้เลย นะนะเราจะมาดูว่ามันเลิศไหมกับโอชินที่เล็กเคยกินไปนะคะ แต่ว่าก่อนทานนะจ๊ะทุกคนนี่เลยมัทฉะวันละหนึ่งแก้วนะคะ ก่อนทานจ้า วันนี้กินขนมหวานยังไม่ได้กินข้าวอ่ะขอกินกันแล้วกัน <laughs> วันละหนึ่งแก้วเพื่อสุขภาพผิวเพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ เลิศมาก นะคะทุกคน มาลอง อันนี้เอ่อจะเป็นเนื้อมะพร้าวข้างในนะคะอุ้ย เนื้อมะพร้าวเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ย แต่แป้งจะแบบ ไม่ยังไม่ค่อย นี่เท่าไหร่ดีกว่ามาลองบานอฟฟี่นะ อืม ของที่เด็กอ้วนตามหา อืม อืม อันนี้อร่อยอ่ะ มีความแบบ มีเนื้อกล้วยชั้น อืม อืมรสเด็ดทุกคน ค่อยกินอีกเจ้าหนึ่งเลยว่าไม่อร่อยเท่าอันนี้อันนี้อร่อยกว่า อืม เลิศ เดี๋ยวนี้สงสัยต้องท้ายมือ มันต้องยกทั้งถาดแล้วก็กินไง กินเนี่ยฮ่า อืมเนาะ นี่คือเนื้อมะพร้าวข้างในเหมือนกัน อืม แต่เดี๋ยวว่าของ โอชิน แป้งมันจะนิ่มกว่า อ่าต่อกันเลยอืมบานอฟฟี่ ทุกคนมันมีความแบบ เนี่ย เราชอบกิน เรียกกันนะกล้วยหอมนะ เหมือนเป็นซอสแต่เป็นกล้วยหอม อืม